สวัสดีครับเพื่อนพ้องน้องพี่และทุกๆท่านที่เข้ามาติดตามรับชมนะครับ สำหรับคลิปนี้นะครับผมจะให้ดูวัฒนธรรมหนึ่งของคนสิงคโปร์นะครับกรณีที่มีการเปิดร้านใหม่นะครับ ให้ดูว่า เพื่อนพ้องน้องพี่ของคนที่เปิดร้านร้านใหม่นะครับเขาจะมาแสดงความยินดีกันอย่างไรนะครับ สิ่งที่เห็นตรงหน้าผมเนี่ยนะครับก็คือดอกไม้ที่ นำมาแสดงความยินดีนะครับกรณีที่มีการเปิดร้านเปิดช็อปเปิดธุรกิจใหม่นะครับ ก็จะเห็นว่าโครงสร้างของเขาก็เป็นลักษณะที่ว่า นะครับด้านล่างเนี่ยนะครับก็จะเป็นกล่องแล้วก็จะคลุมด้วยผ้าสีนะครับก็จะเป็นกล่องกระดาษนะครับง่ายๆนะครับ แล้วก็จะมีดอกไม้ ประดับอยู่ด้านบนนะครับ เสร็จแล้วก็มีสาร แสดง ความยินดีนะครับว่ามาจากไหนอย่างไรนะครับ ในที่นี้ก็เดียนะครับถึงคนที่เป็นเจ้าของร้านนะครับแล้วก็มีคำอวยพรนะครับแล้วก็ลงชื่อนะครับ อันนี้คือตัวอย่างนะครับคือรูปแบบของ กระเช้าดอกไม้บ้านเราจะเป็นกระเช้าดอกไม้นะครับแต่ที่นี่ดูเหมือนจะเขาจะทำเป็นสแตนนะครับสแตนตั้ง อันนี้นะครับก็จะเป็นสแตนที่ ทำด้วยเหล็กนะครับ ส่วนอันนี้ก็จะเป็นสแตนที่ทำด้วย กล่องกระดาษเหมือนกันนะทีแรกนึกว่าเป็นลังไม้นะครับ ส่วนด้านนี้นะครับก็มีอีกหลายอันด้วยกันนะครับสี่ห้าอันนะครับ ก็จะเป็นสแตนที่คลุมด้วยผ้าสีนะครับแล้วก็ด้านบนก็จะเป็นดอกไม้ อันนี้เปิดมาได้หลายวันแล้วนะครับก็ดอกไม้ก็เริ่มที่จะ เหี่ยวเฉาตามสภาพนะครับเพราะว่าเป็นดอกไม้จริงๆนะครับไม่ใช่ดอกไม้พลาสติกนะครับ อันนี้คือดอกทานตะวันนะครับก็เหี่ยวหมดแล้วนะครับ ส่วนตรงนี้ก็ เป็นดอกอะไรไม่รู้นะฮะผมไม่รู้จักนะครับ ผู้ชายไม่ค่อยรู้จักดอกไม้สักเท่าไหร่นะครับ รู้แต่ว่ามันสวยแต่ว่าไม่ค่อยรู้จักชื่อนะครับไม่ค่อยได้เอาใจใส่ นะครับ อันนี้ก็เป็นดอกไม้ต่างๆ สำหรับร้านที่เปิดใหม่นะครับ ก็ตรงนี้นะครับ ร้านนี้นะครับ ก็ร้านที่ผู้ชายกำลังเช็ดถูกระจกอยู่เนี่ยนะครับ ถ้าดูจากป้ายที่โฆษณานะครับ ก็จะเป็นร้านขายเกี่ยวกับพิซซ่านะครับ พิซซ่าแล้วก็มีพวกเคบับ มีพวกแรปนะครับ ก็ประมาณนั้นนะครับ ซึ่งด้านบนนี้นะครับ ก็เป็นศูนย์อาหารนะครับ ศูนย์อาหารที่อยู่บนห้างนะครับ โอเคครับ สำหรับคลิปนี้นะครับ ก็เป็นไอเดียนะครับ ซึ่งเป็น culture เป็นวัฒนธรรมของคนสิงคโปร์นะครับ ที่มาร่วมความแสดงยินดีกับเพื่อนพ้องน้องพี่กรณีที่มีธุรกิจใหม่ หรือว่าเปิดธุรกิจนะครับ ทำการเปิดธุรกิจใหม่นะครับ โอเคครับ ก็ขอบคุณทุกท่านนะครับ ที่เข้ามาติดตามรับชมครับ ขอบคุณมากครับ สวัสดีครับ